สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวอรุณอมรินทร์เช้าวันนี้ จันทร์สิ้นเดือน เอ้ย
เอ๊ะ
ใช่ใช่
ไม่ใช่ดิ
สามสิบแล้ว
ใช่ก็ก็ก็จันทร์สิ้นเดือนนั่นแหละเอ้ย
เออ ใช่ใช่ใช่ป่ะเออเออพูดถูก
<laughs> ไม่ใช่จันทร์
<laughs> ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่วัน
เป็นพฤหัสสิ้น
พฤหัสบด
จันทร์
เดือี นค่ะ
เอ
เออแต่ก็เป็นสิ้นเดือน
อสิ้นเดือนแล้ว สิ้นเดือนจริงๆ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะถ้าใครเป็นมนุษย์เงินเดือน
ค่ะ
พวกเราก็รอกันนี่อยู่แล้วค่ะ
เอ
เอ
อสิ้นเดือนสุดท้ายจริงๆคือสามสิบเอ็ดแต่ว่าวันนี้เป็นพฤหัสสิ้นเดือนไง
อ โอ้ เออส่วนใหญ่เงินเดือนก็จะออกก่อนใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมที่เป็นมนุษย์เงินเดือนเหมือนกันน่าจะพอเข้าใจความรู้สึกของพวกเรานะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องดูแลตัวเองนะคะ นอกจากกระเป๋าสตางค์เงินที่เก็บเอาไว้เป็นอย่างดีแล้วเนี่ย สภาพอากาศนะคุณผู้ชมต่อให้เรามีเงินเท่าไหร่เราก็ซื้อมันไม่ได้
ค่ะ
อืม
เราซื้อเครื่องฟอกอากาศเอาไว้ในบ้านได้ แต่ออกไปนอกบ้านเราจะทำยังไงกันดีล่ะคะ ก็คือช่วยกันรณรงค์เจอคนเผาก็แจ้งตำรวจไปซะ หรือว่าให้ความรู้กับคนที่กำลังจะเผานะคะ จะได้เข้าใจตรงกันว่าอย่าไปทำแบบนั้นเลย อากาศไม่ดีเนี่ยสงสารปอดมันจะพังเอา และโดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ยมีหมอมีนักวิชาการออกมาบอกหลายคนว่ามันอันตรายมาก แต่ก็ยังเจอคนเผาอยู่ดีค่ะ บ้านสัตว์
ก็เหมือนเป็นอ่าเป็นบ้านของสัตว์ป่า
แล้วอีกอย่างหนึ่งการที่เขาเผาเนี่ยฝุ่นละอองเนี่ย
ค่ะ
มันเหมือนฆ่าเราทางอ้อมนะคุณผู้
ใช
ใช
ชม
่
่
โอ้เป็นภัยสังคมจริงๆนะคุณผู้ชมในเรื่องของยาเสพติดมีอยู่ทุกพื้นที่จริงๆค่ะจากชัยนาทมาอุดรธานีที่อุดรธานีมีหนุ่มคนหนึ่งเขาพลังม้าไม่ได้ชื่นชมค่ะแต่อยากจะให้ดูพฤติกรรมของเขาหน่อยว่าแบบเนี้ยถ้าคนไม่เสพยาจะทำได้หรือเปล่า
อืม
ไม่คนรู้สึกเป็นกังวลนะคะ
อืม
เอากลับมาบ้านเรากันหน่อยค่ะ ดูหนังเป็นเพื่อนผีกันสักนิดหนึ่งคุณผู้ชม
อุ๊ย
เอา
อืม
กลัวผี
อืมไม่ต้องไปกลัว
อ๋อเรามีเพื่อนดูด้วยไหม
เรามีเพื่อนดู
มีด้วยเหรอ
เพื่อนที่ไม่ใช่ผีนะ
ด้วยเพื่อนที่แบบเป็นผีนี่แหละคุณ
อ้าว
โอ้ย
ผู้ชม มานั่งดูหนังเป็นเพื่อนเขาหน่อยค่ะ
อืม
ถือว่าเป็นเหมือนอีกหนึ่งประเพณีเหมือนกันนะหกสิบปี
อุ้ยหกสิบปีแล้วว่ะ
เออสืบทอดกันแบบรุ่นสู่รุ่นนะคะเพราะว่าถ้าตามความเชื่อของคนจีนเขามองว่าความซื่อสัตย์กับบรรพบุรุษนี่แหละความอ่า
สม่ำเสมอ
สม่ำเสมอนี่แหละนะคะที่ช่วยส่งเสริมให้ชีวิตดีขึ้นอ่ะก็เป็นอีกหนึ่งประเพณีละกันที่เราไม่ค่อยจะได้เห็นกันสักเท่าไหร่นะคะปีนึงอาจจะมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นด้วยนะคะในช่วงเทศกาลตรุษจีนดีๆแบบนี้ค่ะขยับมาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะที่สงขลาค่ะรับตรุษจีนเช่นเดียวกันคุณแม่ท่านนี้บอกโอ๊ยกลั้นไม่ไหวจริงๆค่ะจะไปถึงโรงพยาบาลอยู่แล้วแต่ขอคลอดกลางทางละกันเพราะว่าออกมาแล้ว
ค่ะ แล้วซื้อมาเดี๋ยวมารอรุ้นพร้อมกันกับคุณผู้ชมที่หน้าจอทีวีเลยค่ะ
ค รับ
ส่วนผู้สูงอายุถ้าเกิดว่าเวลาเป็นวันเกิดเนี่ยเราก็มักจะอยากให้สิ่งที่ทำให้เขามีรอยยิ้มมากที่สุดใช่ไหมอย่างพี่ต้นเราก็เตรียมฉลองแซยิดเหมือนกัน
จริง
ก็ต้องเตรียมของขวัญสุดพิเศษเอาไว้ให้ค่ะ ครั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมมีคุณตาคนนึงนะคะ เป็นอบตด้วยเป็นอดีตนายกอบตนะคะ อายุ เจ็ดสิบสอง แล้วถามว่า
อืม
เจ็ดสิบสอง อายุเยอะไหม ถ้าดูจากตัวเลขก็เยอะอยู่นะโอ้แต่บอกเลยว่าครั้งนี้อายุเป็นเพียงตัวเลขจริงๆ
ค่ะ
เพราะว่าของขวัญที่ลูกหลานจัดให้ เฮ เฮ เออ เออ ยิ้มกว้างทั้งงานเลยค่ะ ไม่สนิทกัน
เออ
มันกลายเป็น
<laughs> มันดูแบบเหมือนเอวเคล็ดนะ
เออ มันดูเหมือนคนแบบเป็นชนะตัว
สันนิบาตกำเริบ
เออ อะไรอย่างเงี้ยมัน มันมันไม่ยอมไปแบบพึบพับพึบพับอย่างเขาไม่สนิทกับร่างกาย
<chuckles>
เออแต่ถ้าหนูเต้นเนี่ยอย่าถีบนะ อาจจะเหมือนไฟช็อตนิดนึง
อันนี้เขาโคโยตี้พวกเราอาจจะเป็นดูจากหุ่นโคโยตู้
<laughs>
แล้วถ้าดูจากไซส์โคโยตี้
เออ
เจ็บเลย
แหมคุณพ่อเจ็ดสิบสองพอดีต้องถามว่าเอาแบบนี้บ้างไหม
แล้วเดี๋ยวปีหน้านะ
ค่ะ
เออลองจัดไปปรึกษาคุณแม่ก่อนนิด
รับรองกระชุ่มกระชวย
เออเผื่อจะแข็งแรงขึ้นนะคะแต่ก็ต้องมองเป็นศิลปะนะ เราจะไปว่าเขาไม่ได้เพราะว่าทุกอาชีพคืออาชีพสุจริตที่ใช้ในการ
โอ้ยแล้วคนที่เขาเข้ามาดูงานเราก็ชื่นชม
ค่ะ
คือเข้าใจว่าน้องๆก็มาโชว์อย่างเดียวเขาไม่ได้ทำอย่างอื่นนะคุณผู้ชม
ถูกต้องค่ะคุณผู้ชมอ่ะแต่ว่าช่วงหน้าเนี่ยโอ้โหไม่รู้ว่าประเทศไทยต้องตั้งกระทรวงใหม่หรือเปล่ากระทรวงเวทมนต์ค่ะโอ้โหเทพเจ้าร่างทรงเนี่ยเยอะเหลือเกินมีครอบครัวหนึ่งเขามาร้องทุกข์ต้องให้หมอปลามาช่วยเพราะว่ามาเจอคนที่แอบอ้างว่าเป็นร่างทรงเฮ่งเจียโอ้ยทำของฝังเต็มบ้านอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูค่ะ
โอ้ย
ตั้งแต่ไปกับพี่ไอ ช่วยแอน save ค่าเดินทางได้เยอะเลย
เพราะ Hilux Revo มีหัวฉีดอัจฉริยะไออาร์ช่วยเครื่องแรงและประหยัดน้ำมัน
Hilux Revo กระบะประหยัดน้ำมันไปไหนไปกัน
ซื้อวันนี้รับข้อเสนอพิเศษถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนี้
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินแก้ท้องอืดแก้ปวดท้องแก้ท้องเสียยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินขนาดใหม่ สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
เฮโมวิตโกมีวิตามินและเกลือแร่รวม สิบห้า ชนิดยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละหนึ่งเม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เมื่อก่อนการเสียวฟันเป็นปัญหามากดีที่เทพไทยมีสูตรช่วยลดการเสียวฟันตอนนี้เสียวฟันก็ลดลงแถมรู้สึกปากสะอาดอย่างที่ล่ำลือกันที่คุ้มมากคือหลอดหนึ่งใช้ได้นานเกือบหกเดือนเลยครับเทพจริงเทพไทย
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
แค่รายได้เฉลี่ยต่อวัน
สามร้อยสามสิบสี่
ก็ปลดล็อกเงินก้อนกับ Car for Cash ได้ใน สามสิบ นาทีที่ Go by กรุงศรีออโต้
เดือนนี้ครบแล้วถ้าเดือนหน้าช็อตอ่ะ อ้าว
ช็อตเมื่อไหร่ Car for Cash พร้อมใช้มีเงินให้หมุนครับ
稲葉トンジン
น้ำร้อยก้อน
เนี่ยรสดีซุปก้อนรสซุปกระดูกหมู
หวานหอมรสซุปกระดูกหมูแท้ๆ
ผสานเอียวเล้งและคาตัง หวาน
หอม
เพิ่มหมูสองเท่าต้องรสดีซุปก้อนรสซุปกระดูกหมู
โลกของพี่น่าอยู่กว่าโลกของผม
ที่ปตท.เราเชื่อเรื่องความสมดุลจึงสร้างความมั่นคงทางพลังงานพร้อมกับการลดคาร์บอนเพื่อให้เรามีความสุขที่ยั่งยืนไปด้วยกัน
อย่าปล่อยให้แดดทำผิวคล้ำเสีย ลอง Nivea Extra Bright มีวิตามินซี สี่สิบ เท่า และ Peptide Complex ช่วยเสริมปราการผิวให้ดูแข็งแรง พร้อม เอส พี เอฟ สามสิบ ผิวดูใสไม่กลัวแดด Nivea Extra Bright Skin is for radiance Nivea is for skin
หกโมงสิบนาทีค่ะคุณผู้ชมก่อนที่จะไปดูเทพเจ้าเฮ่งเจีย
อืม
ขยับมาดูน้องหมูตัวนี้หน่อยโอ้ยไม่รู้จะเรียกน้องได้ไหมสองร้อยกว่ากิโลค่ะ
โอ้โห
โอ้โฮ
เจ้าโชคหนีออกจากวัดทีนี้ชาวบ้านเนี่ยไปตามจับเจ้าอาวาสเนี่ยให้กู้ภัยมาช่วยโอ้โหช่วยยังไงเจ้าโชคก็ไม่ยอมเข้าวัดนะ
อีกหนึ่งเหตุการณ์ในพื้นที่ของจังหวัดปราจีนบุรีค่ะมีคุณลุงคนหนึ่งกำลังจะวิ่งข้ามถนนเล่ามาแค่นี้คุณผู้ชมเดาได้เลยนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปค่ะ
อืม
ลูกเด็กเล็กแดงผู้สูงอายุเขาข้ามกันไปกันมาเป็นเรื่องประจำอยู่แล้วนะคะ
ครับ
ต้องระมัดระวังในเรื่องการใช้ความเร็วนะก็จะปลอดภัยอุบัติเหตุแบบนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกค่ะคุณผู้ชม
อืม
ขยับมาดูอีกหนึ่งเรื่องอย่างที่เราโปรยไว้เมื่อสักครู่ที่บอกว่าประเทศไทยเนี่ยโอ้โหเทพเจ้าเยอะค่ะร่างทรงก็เยอะเช่นเดียวกันแต่ว่าบางทีก็มาในรูปแบบของมิจฉาชีพเอาความเชื่อมาหากินเอาความเชื่อมาล้อเล่นจนครอบครัวหนึ่งเขาเดือดร้อนถึงขั้นต้องร้องให้หมอปลาเนี่ยเข้าช่วยเหลือเลยค่ะ
ลุงฝั่งตรงข้ามบ้าน
นี่อาจจะต้องทบทวนใหม่ว่าไอ้สิ่งที่เราเชื่อมันถูกต้องหรือเปล่า
อืม
ตัวของความเชื่อเนี่ยอาจจะไม่ได้ผิดอะไร แต่คนที่มาบอกให้เราเชื่อเนี่ยบิดเบือนอะไรเราหรือเปล่า
ค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าคุณผู้ชมจะไปทำพิธีกรรมตามความเชื่ออะไรแบบเนี้ยคิดเอาไว้อย่างหนึ่งนะคะอันนี้คือสิ่งที่เราต้องคิดไว้เลยนะ
อืม อืม ครับ
ว่าเราทำเพราะว่าเราอยากร่ำรวยขึ้น
อืม
อืม
แต่ถ้าเราทำแล้วมีแต่จ่ายเงินจ่ายเงินจ่ายเงิน
เออ
ให้รู้ไว้เลยว่ามันไม่ใช่ค่ะ
อืม
ทางที่ดีเนี่ยถ้าเกิดว่ายังสามารถหลวมตัวไปแล้วกลับตัวทัน ไอ้ที่เสียไปหลับหูหลับตาได้ก็ปล่อยมันไปหรือว่าถ้ารู้สึกว่าโดนหลอกไปแจ้งความหรือว่าจะมาแจ้งร่วมด้วยช่วยสู้ก็ได้
อืม อืม
อืม
ครับ
มีพี่หมอปลาอยู่คุณเชื่อไหมบางคนมาออกนะเสียกันไปเป็นหลักแบบสิบล้านน่ะ
เออ โอ้โฮ ที่เป็นข่าวก็ตั้งเยอะแยะ
เสียดายเงินแทนน่ะ
เหยียบร้อยล้านก็มี
เนี่ย
กว่าจะได้แต่ละบาท
นะครับกับซินแสแบบนี้
อืม
โอ้สิบล้านทองก็ปลอมทุกบาทเลยใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะ
เออ อะ ถ้างั้นเดี๋ยวรอหมอปลาไปที่บ้านก่อนก็แล้วกัน
เนาะ
นะฮะ เพราะว่าตอนนี้ลูกเขาก็ขอความช่วยเหลือไปแล้วด้วย ขยับมาดูเหตุการณ์สุดสลดในพื้นที่ของสมุทรสาครกันหน่อยนะครับ เพื่อนสาวสองคนทะเลาะกัน แล้วจุดที่ทะเลาะกันเนี่ยอยู่ตรงบันไดหนีไฟตีกันไปตีกันมา
เอ้า
พลัดตกทั้งคู่เลยฮะ ตกจากบันไดหนีไฟครับคุณผู้ชมกระแทกพื้นเสียชีวิตทันทีหนึ่งรายอีกคนอาการสาหัส